กระจกจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตภี อุ๊ย กระจกแตก สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพวกเรา YSConline ค่ะทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าเวลาที่ช่างติดกระจกเขาไปติดตั้งกระจก หรือเวลาที่เราไปซื้อผ้าที่เป็นเมตรเมตรนะคะเขาจะมีเขียนตัวหนังสือติดไว้อยู่ สงสัยกันไหมคะว่าเขาใช้อะไรเขียน และสามารถลบออกได้ง่ายด้วยค่ะค่ะ และวันนี้เราก็จะมาคลายข้อสงสัยกันนะคะว่าเขาใช้อะไรเขียน นี่เลยค่ะ ดินสอเขียนกระจก หรือที่เรียกกันอีกอย่างว่าดินสอเทียนนั่นเองค่ะ ทางร้านเราก็จะมีขายทั้งหมดอยู่ 5 ยี่ห้อด้วยกันนะคะ ก็จะมีเป็นมิตซู บาโว สิงห์ ม้า และ Flying Tiger นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ที่เราจะนำมารีวิวก็คือดินสอเขียนกระจก Flying Tiger ค่ะ เขียนกระจก Flying Tiger เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในไทยค่ะ แต่คุณภาพเทียบเท่ากับยี่ห้ออื่น ๆ ที่นำเข้ามาจำหน่ายเลยนะคะ แต่ราคาของเขาเป็นราคาเบา ๆ นะคะสำหรับไส้ดินสอของเขาจะผลิตจากผงสีคุณภาพดีค่ะ ตัวด้ามดินสอนะคะก็จะผลิตจากกระดาษนะคะ และจะมีเชือกตรงปลายค่ะ ไว้ดึงสำหรับให้เราลอกออก โดยที่ไม่ต้องเหลานะคะ ขนาดของไส้ก็จะอยู่ที่ 5 มิลลิเมตรนะคะ และก็จะมีทั้งหมด 6 สีด้วยกันค่ะ สีแดง สีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีเหลือง และสีเขียวค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ที่บริษัทยงเจริญของเรานะคะ หรือสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 02-216-2888 ค่ะ หรือทักเข้ามาสอบถามตามช่องทางต่างๆ ได้เลยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะค้าดีๆ มีที่นี่ ที่เรา ยงเจริญ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย